สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวัง เช้าวันศุกร์ ที่กกอกภูเหล็กไฟ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ หมอกควันก็ สวยงาม เมื่อเช้านี้เยอะอยู่ แต่เดี๋ยวนี้สายแล้วค่ะ เจ็ดโมงกว่า ก็เลยมา อัปเดตให้ดู นี่ค่ะ บรรยากาศ สบายสบาย บรรยากาศเช้าเช้าอากาศดี ถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิปบรรยากาศ ถ่ายคลิปบรรยากาศดีๆของ หน้าบ้าน เราจะมาดูฝั่งทางนี้ เราจะมาดูฝั่งทางนี้ว่า ภูหลวงภู นี้สวยงามไหม เราก็เดินมาดู นี่ก็คือ ช็อปที่รื้อแล้วเรียบร้อย นี่นะคะ บรรยากาศฝั่งนี้ภูหลวง ก็จะมี หมอกกระจายสวยงามอยู่นะคะ สวยงามอยู่ มาอัปเดตหน้าร้าน นี่ค่ะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ ผ้าขาวม้าร้อยห้าสิบบาท แสกยาวผ้าขาวม้าสี่ร้อย ใครสนใจผ้าขาวม้าที่ ซื้อไปตัดเองอยากตัดอะไรก็ได้หมดค่ะนี่ค่ะเบอร์โทร นี่นะคะก็จะประมาณนี้เสื้อคลุมก็สองร้อยห้าสิบจ้ะ ก็จะ เพิ่งเปิดร้านนะคะ ยังไม่ได้จัดก็เอาอัปเดตให้ดูก่อนเผื่อใครสนใจ นี่นะคะก็จะ โทรเข้ามาได้เบอร์นี้เลยค่ะ แอดไลน์เบอร์นี้เลยนะคะ นี่ค่ะเบอร์โทรให้ดูเบอร์โทรค่ะ ประมาณนี้คลิปนี้ก็จะสวัสดี